สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้คำล่องพาพี่พาน้องมาเว้าเรื่องปุ๋ยใส่ข้าวพี่น้องครับ อันนี้เป็นสูตรของอ้ายเอส คำล่องเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสูตรของอ้ายเอส คำล่องเองนะครับ สำหรับผมนั่นสิใส่สองเทื่อพี่น้อง สำหรับปุ๋ยข้าวนาปี หรือข้าวนาปังก็ซ่างครับ ใส่สองเทื่อ อันนี้เป็นข้าวพิษณุโลก 4 เด้อพี่น้องครับ เป็นข้าวเจ้าพิษณุโลก 4 บ่แม่นข้าวมะลินะครับเด้อ ก็สิประมาณนี้ครับ ความสูงก็สิอยู่ประมาณเพียงเอิกเพียงคอท่วมหัว แล้วแต่บางหม่องครับ หม่องงามหม่องบ่งามพี่น้องเนาะ อันนี้สิเกี่ยวมันสิได้เนื้อกว่าข้าวมะลิ แต่ว่าราคาสิบ่ส่ำมะลิเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสูตรใส่ของผมครับ เทื่อแรกผมสิใส่เป็น เขาเรียกว่าสูตรแตกกอพี่น้องนะครับ สูตรที่ผมใส่คือ 16-20-0 ผสมกับยูเรียครับ ในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 พี่น้อง 16-20-0 ผสมกับยูเรียในอัตรา 2 ต่อ 1 เป็นหยังต้อง 16-20-0 เพราะว่านาหม่องนี้มันเป็นดินเหนียวพี่น้องครับ ถ้าเป็นดินทรายก็ 16-8-8 18-8-8 16-16-8 ก็แล้วแต่สภาพดินนะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่ยูเรียขาดบ่ได้พี่น้อง 4-16-0-0 นี่ขาดบ่ได้ครับ ต้องใส่นะครับ ผมสิใส่ประจำนะครับ ยามใส่ก็ประมาณ 20 ถึง 30 โลครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ใส่หลายกว่านั้นได้บ่ ได้พี่น้องครับ แต่มันเปลือง <laughs> เปลืองเงินนะพี่น้องเนาะ เอาพอดีครับพี่น้อง เอาพอดีนะ 20 ถึง 30 โล อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วแต่สิใส่ส่ำใดพี่น้องเนาะ แต่ผสมน่ะ ผมผสมกันนะครับเนาะ ผสมใส่กระบะ ผสมปูนนั่นแหละครับ 2 ต่อ 1 พี่น้อง ปุ๋ยสูตร 16-20-0 สองถุงนะครับ กับยูเรียถุงหนึ่งผสมกันพี่น้องครับ คันสิใส่เป็นโลกะ 2 โลต่อ 1 โลนั่นแหละพี่น้อง อยู่ประมาณนี้ครับ นะ ซอยข้าวแตกกอ แตกกอดีเด้อมันเนาะ ใส่มาก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ผ่านอยู่ครับ ผ่านอยู่ ใส่ได้ สูตรนี้ยี่ห้อใด ยี่ห้อใดก็ได้พี่น้องครับ <laughs> ผมบ่ได้เน้นยี่ห้อ เพราะว่าเป็นสูตร ที่ผมมานี่ 16-20-0 หรือ 16-8-8 16-6-8 ก็แล้วแต่ครับ หม่องไหนมีใส่นั่นพี่น้อง นี่ข้าวสิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ถือว่าผ่านอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยูเรียขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับ ยูเรียต้องใส่ บางเจ้าบางที่บางหม่องเพิ่นก็ใส่แต่ปุ๋ยสูตรเลย อันนั้นก็ได้คือกันครับ แต่ว่าของผมน่ะผมต้องใส่ยูเรียนำนะครับ ช่วยให้มันเขียวมันแตกกอพี่น้องเนาะ เอา วันนี้พามาเบิ่งปุ๋ยสูตรแตกกอพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเว้าเรื่องปุ๋ยรับรวงพี่น้อง ใส่เทื่อที่สองครับ ปุ๋ยรับรวง ใส่สูตรใดครับผม คือว่าผมเฮ็ดมาแล้วมันได้ผลผลิตดีพี่น้องครับ น้ำหนักดีเนาะ น้ำหนักดี ฮวงใหญ่ หนักนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ ผมจะมาเว้าให้ฟังพี่น้องครับ ว่ารับรวงผมใส่สูตรใด เอา มาเบิ่งข้าวพี่น้องนี่ สิประมาณนี้ครับนี่ เอา แอมฟิวมา ยืนนี่ ยืนดูใส่ข้าวดิ ยืน อันนี้น้องแอมฟิวมานำครับ ความสูงก็สิประมาณนี้ครับ บางหม่องก็งามกว่านี้พี่น้อง ครับ นี่ยืนอยู่เทิงคะนานะครับนี่ เอา ไว้นี่พี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเว้าเรื่องปุ๋ยรับรวงครับ สวัสดีครับผม